Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
ผู้ชาดีว่าในช่องทุกท่านนะฮะวันนี้เรามาแนะนำการ์ดจอในกลุ่มการทำงานระดับเบื้องต้นกันอีกแล้วนะครับนั่นก็คือการ์ดจอในรุ่นของ NVIDIA Quadro เค สี่สองศูนย์ นะครับซึ่งวันนี้เรามาแนะนำในส่วนของการอัปเกรดนะครับและความเปลี่ยนแปลงของ NVIDIA Quadro เค สี่สองศูนย์ ตัวใหม่นะครับซึ่งหากใครจำกันได้ก่อนหน้านี้เราเคยแนะนำกันไปแล้วนะครับสำหรับ Quadro เค สี่สองศูนย์ นะครับรุ่นนั้นนะครับที่ออกมาตอนตอนแรกๆเนี่ยจะมาพร้อมกับความจุแรมที่เป็นความจุ หนึ่ง กิกะไบต์ นะครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ย จะมีการอัปเกรดนะครับในส่วนของขนาดความจุเป็น สอง กิกะไบต์ นะครับก็เพื่อการทำงานระดับเบื้องต้นที่ดียิ่งขึ้นนะครับก็เหมาะที่จะเป็นการ์ดจอตัวเริ่มต้นนะครับสำหรับคนทำงานหลายๆคนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคนที่เริ่มจะหันมาศึกษาด้านการทำงาน Workstation นะครับหรือว่าคนที่กำลังศึกษาหรือว่ากำลังเรียนในด้านนี้กันอยู่นะครับผมตัวนี้ก็เป็นการ์ดจอตัวเริ่มต้นที่ดีนะครับวันนี้เราจะมาแนะนำกันก่อนอื่นนะฮะเรามาดูในส่วนของกล่องแพ็กเกจนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อ NVIDIA Quadro เค สี่สองศูนย์ ไปจะทราบได้อย่างไรครับว่าเป็นรุ่นที่ความจุ หนึ่ง กิกะไบต์ หรือ สอง กิกะไบต์ นะครับอันนี้เรามีตัวอย่างในส่วนของกล่อง Retail Box นะครับที่วางจำหน่ายอยู่อันนี้เป็นกล่องของแบรนด์ Leadtek นะครับผม ให้เพื่อนๆนะฮะดูในส่วนของตรงนี้นะครับหัวข้อที่เป็น Product Specification นะครับแถบบนสุดครับจะมีการเขียนว่าเป็น สอง กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ สาม ตรงนี้ก็แสดงว่าเป็นรุ่นแบบ สอง กิกะไบต์ นะครับในส่วนของขนาดความจุ นะครับในส่วนของกล่องแพ็กเกจก็ไม่ได้แตกต่างอะไรไปจาก เค สี่สองศูนย์ ที่เราเคยแนะนำกันไปแล้วทางด้านหน้าและด้านหลัง กล่าวถึงในส่วนของฟีเจอร์กันสักนิดหนึ่งนะครับผม ในส่วนของความจุครับนี่นะฮะมีการอัปเดตเป็น สอง กิกะไบต์ นะครับผมก็รองรับในส่วนของการทำงานระดับเบื้องต้นและก็คอนเทนต์ความละเอียดสูงได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมนอกจากนี้นะครับยังเป็นจุดเด่นในเรื่องของงานออกแบบนะครับของการ์ดจอตัวนี้นะครับก็คือในส่วนของ เป็นการ์ดจอในขนาด low profile นะครับผมและก็ใช้พื้นที่ติดตั้งเพียงหนึ่งสล็อตในส่วนนี้ก็ สามารถนำไปประยุกต์การติดตั้งได้ในหลายรูปแบบทั้งเครื่อง Workstation Mini พี ซี นะครับหรือว่า Rack Server ก็ได้ด้วยตัวนี้นะครับ สำหรับตัวอุปกรณ์ bundle ภายในกล่องนะครับเรามาดูอย่างแรก อันนี้เป็นหัวแปลงครับ ดี วี ไอ to D Sub นะครับมีมาให้หนึ่งหัวนะครับ ต่อมาครับอันนี้เป็นหัวแปลงนะครับที่เป็น ดี วี ไอ นะครับ to DisplayPort มีมาให้หนึ่งหัวนะครับไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มนะครับในส่วนนี้ เราไปถึงอุปกรณ์ที่เป็น bracket นะฮะอันนี้เป็นแบบ low profile นะครับผมอันนี้ผมเปรียบเทียบให้ดูนะฮะ ระหว่างตัว bracket ปกติกับ low profile นะครับอันนี้ก็สำหรับเอาไว้ติดตั้งในเคสบางรุ่นนะครับหรือว่าตัว rack server นะครับที่มีความบางนะครับอย่างเช่น rack หนึ่ง ยู นะก็ต้องมีการติดตั้งในส่วน bracket แบบสั้นแบบนี้นะฮะก็มีไม้พร้อมใช้งานครับไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่ม สำหรับตัวการ์ดจอนะครับสังเกตได้ว่า ก็ไม่ได้แตกต่างไปจากการ์ดจอ เค สี่สองศูนย์ ตัวก่อนนะครับผมตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับการออกแบบที่เป็น low profile นะครับแล้วก็ตัวการ์ดจอมาในขนาดสั้น พี ซี บี เป็นสีเขียวแล้วก็ชุดระบายความร้อนเป็นสีดำนะครับในส่วนนี้ก็มีพัดลม blower ขนาดเล็กอยู่เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นการ์ดจอที่ค่อนข้างประหยัดพลังงานนะครับผมเกิดความร้อนต่ำนะครับผมการใช้ชุดระบายความร้อนขนาดเล็กเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับตัววัสดุในการระบายความร้อนเนี่ยดูจากตรงนี้นะฮะจะสังเกตได้ว่าจะใช้เป็น Heatsink แบบอลูมิเนียมนะครับผมสำหรับสัมผัสกับตัวชิปกราฟิกหรือชิป จี พี ยู ที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ใช้พัดลม blower เล็กๆนี่นะครับ เป่าระบายความร้อนนะครับ อันนี้เป็นดีไซน์ด้านหลังของตัวการ์ดครับ สังเกตได้ว่าตัว พี ซี บี ครับมาในขนาด low profile แล้วก็มีขนาดที่ค่อนข้างสั้นนะครับ ต่อมาครับเป็นในเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ สังเกตได้ว่าตัวนี้นะครับเป็นการ์ดจอตัวเริ่มต้นนะครับที่นอกจากจะมีประสิทธิภาพที่เพียงพอสำหรับการทำงาน Workstation แล้วก็รองรับการใช้งานแบบ Multi Display ด้วยฮะสำหรับใครที่ต้องการทำงานหลาย ๆ อย่างไปพร้อม ๆ กันนะครับ โดย Quadro เค สี่สองศูนย์ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับพอร์ตที่เป็นในส่วนของ ดี วี ไอ นะครับหนึ่งพอร์ต แล้วก็พอร์ตที่เป็น Display Port อีก หนึ่ง พอร์ต ตัวนี้ก็รองรับการแสดงผลความละเอียด โฟร์ เค อีกด้วยนะฮะ ก็เป็นการ์ดจอตัวเริ่มต้นที่ดีนะฮะสำหรับใครที่อยากได้การ์ดจอตัวเริ่มต้นนะฮะสำหรับ NVIDIA Quadro เค สี่สองศูนย์ นะฮะสำหรับสเปคคร่าวๆครับก็ไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมนะครับ จะมีการอัปเกรดเฉพาะตัวแรมเฉยๆนะฮะในส่วนนี้ ในส่วนของสเปคครับก็จะให้ความสำคัญครับในเรื่องของ core ประมวลผลนะครับหรือว่า CUDA นะครับที่ส่งผลต่อในเรื่องของ performance นะครับในด้านทำงานร่วมกับ Software Workstation นะฮะสำหรับตัว Quadro เค สี่สองศูนย์ ครับก็จะมาพร้อมกับ core ประมวลผลนะฮะจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง CUDA ในขณะที่ใช้ Memory แบบ ดี ดี อาร์ สาม ฮะอัปเกรดความจุที่ หนึ่ง กิกะไบต์ ไปเป็น สอง กิกะไบต์ นะครับในส่วนนี้ก็รองรับคอนเทนต์ความละเอียดสูงได้ดีขึ้นนะครับในขณะที่มีความประหยัดไฟเหมือนเดิมฮะรองรับการกินไฟอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ วัตต์เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องเชื่อมต่อไฟเลี้ยงจาก power supply เพิ่มเติมนะครับผมก็เป็นการ์ดจอตัวระดับเริ่มต้นที่ดีนะครับในส่วนนี้ทราบกันไปแล้วนะครับในส่วนของสเปคที่เพิ่มขึ้นนะครับในส่วนของความจุแรมนะครับที่รองรับการทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับในส่วนต่อไปเราจะมาทำการทดสอบกันดูครับว่าการอัปเกรดจากแรม หนึ่ง กิกะไบต์ ไปเป็น สอง กิกะไบต์ เนี่ยจะให้ performance ที่เพิ่มขึ้นมากน้อยเพียงใดไปรับชมกันเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับในส่วนของการทดสอบประสิทธิภาพของ Quadro เค สี่สองศูนย์ สอง กิกะไบต์ ตัวใหม่ตัวนี้นะครับเชื่อได้ว่าก็น่าจะโดนใจสำหรับคนทำงานหลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกลุ่มทำงานกราฟิกนะครับหรือว่างานแอนิเมชันวิดีโอต่างๆนะครับที่กำลังมองหาการ์ดจอตัวเริ่มต้นอยู่นะฮะตัวนี้ก็คุ้มค่าเป็นอย่างยิ่งนะฮะเพราะว่า performance เนี่ยเพียงพอนะครับแล้วก็รองรับการใช้งานแบบ multi display อีกด้วยนะครับผม สำหรับใครที่สนใจการ์ดจอตัวนี้ก็สามารถเข้ามาลองทดสอบลองใช้งานจริงกันก่อนซื้อได้นะครับที่ Deva Natural นะครับผมหรือว่าใครต้องการสั่งซื้อครับตอนนี้เรามีวางจำหน่าย สาม รูปแบบด้วยกันนะครับแบบแรกครับเป็นการวางจำหน่ายแบบ Retail Box นะครับนี่นะครับตัวกล่องอย่างที่เรานำมารีวิวกันในวันนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับการรับประกัน ห้า ปีนะครับผมแล้วก็อุปกรณ์ bundle ภายในกล่องครบชุดนะครับผม แต่ว่าใครที่ไม่ต้องการในส่วนของตัวอุปกรณ์ bundle นะครับผมแล้วก็ต้องการใช้งานตัวการ์ดอย่างเดียวนะครับเหมาะสำหรับใครที่นำไปอัปเกรดเพียงอย่างเดียวนะครับผมไม่สนในเรื่องของความสวยงามของตัวกล่องนะครับหรือว่าไม่จำเป็นที่จะต้องใช้อุปกรณ์ bundle นะฮะเรามีวางจำหน่ายในรูปแบบของการ์ดจอแบบ โอ อี เอ็ม นะครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะฮะนี่ฮะเป็นหน้าตาของการ์ดจอแบบ โอ อี เอ็ม นะครับตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับกล่องนะครับซึ่งเป็นโลโก้ของทาง Deva Natural ตัวนี้ก็ใช้ต้นทุนนะครับในการผลิตที่ค่อนข้างต่ำนะครับผมจะช่วยในส่วนของการ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับผมแล้วก็การนำไป reuse เป็นกล่องอย่างอื่นได้อีกด้วยนะครับในส่วนนี้ สำหรับภายในกล่องนะครับก็จะมีเพียงตัวการ์ดมาให้อย่างเดียวนะครับจะไม่มีอุปกรณ์ bundle มาให้นะครับในส่วนนี้ก็ ลดในส่วนของค่าใช้จ่ายไปได้หลายร้อยเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับการ์ดจอแบบ โอ อี เอ็ม เนี่ยก็จะมีให้ท่านเลือกซื้อได้นะครับหลากหลายรูปแบบนะครับทั้งในส่วนของระยะประกันที่เป็น หนึ่ง ปี สอง ปี แล้วก็ สาม ปีนะครับให้คนทำงานอย่างท่านได้เลือกซื้อกันได้ตามต้องการนะครับรวมไปถึงการ์ดจอที่เป็นแบบ Refurbish นะครับผมเราก็มีวางจำหน่ายเช่นกันนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ทราบว่าการ์ดจอ Refurbish เนี่ยคือเป็นการ์ดจอแบบไหนนะครับการ์ดจอ Refurbish จากทางเราเนี่ยเป็นการ์ดจอประเภทของเป็นการ์ดจอสินค้าโชว์นะครับผมหรือว่าสินค้าที่เรานำมาทดสอบเองนะครับหรือว่ามีการนำส่งให้กับทาง media ไปทดสอบนะครับ แต่ว่าตัวการ์ดจอเนี่ยยังอยู่ในสภาพดีแล้วก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับเราก็จะนำมา จำหน่ายนะครับในกลุ่มของ Refurbish นั่นเองนะครับผมสำหรับสินค้าของ Refurbish เนี่ยก็จะมีวางจำหน่ายนะครับทั้งระยะประกันที่เป็น สาม เดือนและก็ หก เดือนนะครับผมและนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับการวางจำหน่ายสินค้านะครับในตระกูลของ NVIDIA Quadro นะครับผมให้ท่านได้เลือกซื้อกันไปใช้งานนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามทุกวิดีโอของเรานะครับและพบกันใหม่ในวิดีโอครั้งต่อไปสวัสดีครับ
Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก